BCM Channel สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับ FC24 นะครับ วันนี้ก็เอา mod เพิ่มเติมนะครับในตัว TU14 มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตบตูดด้วยการแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม FIFA Lite Editor นะครับตามที่เพื่อนๆได้ทักถามเข้ามาว่าแนะนำวิธีใช้ให้หน่อยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ FC24 ก็ไม่ได้มีการปล่อยอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สบายนะครับใช้ตัว TU14 ยาวๆนะครับ ก็อาจจะมีพวกไฟล์ mod นะครับเพิ่มเติมมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ผลก็คงมาจากเรื่องของลีกต่างๆนะครับ ได้จบซีซั่นกันไปซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ต่อไปก็คงจะเป็นบอล ยุโรปนะครับบอลยูโรนะครับที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูตัวไฟล์ mod รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ 3 นะครับที่เป็นไฟล์เพิ่มเติมนะครับที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัว TU14 นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว ไฟล์นะครับ squad นะครับ การย้ายตัวนักเตะนะครับที่เห็นชัดเจนแล้วว่าย้ายแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนโค้ชนะครับที่เห็นชัดเจนอีกเช่นกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับ ส่วนนักเตะที่ retire หรือ โค้ชอะไรที่ retire ออกไปนะครับก็ยังไม่ได้มีการ retire นะครับจะมีแค่การย้ายนักเตะที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว mod หน้านะครับ อันนี้เป็นรายบุคคลนะครับ การลง mod หน้ารายบุคคลก็เหมือนกับลง mod ทั่วไปเลยนะครับ ก็เราก็ลากไปลงเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าเป็นหน้าอย่างนี้ครับ สามารถกดดูได้นะครับ เรากดนี้นะครับ แล้วกด apply มันก็จะมาอีกฝั่ง แล้วก็มากดดูอย่างนี้ครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่า mod หน้าที่ลงนะครับ จะเป็นใครนะครับ แล้วก็อะไรที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงผมใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ จะมีรายละเอียดให้เราดูนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ ตัว mod หน้าเองก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ แล้วก็เป็นชุดแข่งนะครับ ชุดแข่งก็เป็น ชุดแข่งตัว 2024-2025 นะครับ ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ลากไปลงปกติแล้วกด Apply นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวไฟล์ mod นะครับ ในตัวของไฟล์ Squad นะครับ ผม แนะนำให้ใช้เป็นไฟล์ Squad ของตัวนี้นะครับผม เป็น Ultimate ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ ย้ายตัวนักเตะนะครับ โดยที่น่าจะไม่เพี้ยนนะครับ ตัวนี้มันจะใช้คู่กันกับตัวหน้า mod หน้าตัว V7 นะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก่อนรัน mod นะครับ ถ้าใครมีตัวโปรแกรม FIFA Live Editor อยู่แล้วนะครับ ให้เรามาติ๊ก auto ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว FIFA Live Editor นะครับ มันเปิด นะครับ เวลาเราเข้าเกมนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะแนะนำวิธีการใช้ตัว FIFA Live Editor เพิ่มเติมด้วยสักเล็กน้อยนะครับ เผื่อมีใครที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ นอกจากเรื่องของไฟล์ mod แล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ตัวโปรแกรมนะครับ FIFA Live Editor นะครับ ที่ผมเปิดไว้ตั้งแต่ตอนเข้าเกมแล้วนะครับผมก็มีเพื่อนๆนะครับ ถามมาว่ามันใช้ยังไงนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงการใช้ตัว Live Editor แค่เรื่องของการแก้ไขนักเตะนะครับ ก็หลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว Player ตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตเห็นมันจะมีชื่อนักเตะนะครับ สมมตินะครับผมอยากจะแก้ไขค่า stat ต่างๆของนักเตะนะครับ เอาเป็นเมนูก็ได้นะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหานะครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมานะครับนักเตะคนนี้นะครับ นะครับ Copy เมนูนะครับการแก้ไขก็กดตรงนี้เลยนะครับที่เป็นรูป ดินสอเนี่ย edit นะครับ กดนะครับเนี่ยครับก็จะขึ้นหน้านักเตะมานะครับ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ วันเกิดอะไรเนี่ยแก้ไขได้หมดนะครับ มาดูตัว attribute นะครับผม ตรงนี้นะครับก็คือค่า stat ค่าพลังของนักเตะนะครับ คุณอยากให้มันเก่งอะไรเก่งตรงไหนคุณก็ ใส่ไปเลยนะครับหรือถ้าคุณไม่อยากปรับหรือจะคืนค่ามันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม สามารถใส่ได้เลยนี่ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆถามมา ว่าอยากจะเพิ่มพวก Play Style ให้นักเตะนะครับมันก็จะมีตัว Play Style ธรรมดาแล้วก็เป็น Play Style Plus นะครับสามารถเพิ่มได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม สามารถกดติ๊กถูกติ๊กถูกนะครับอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มลงไปนะครับก็มีรายละเอียดนะครับก็ลองเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมี คนมาสอนวิธีการใช้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงในเรื่องของตรงนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับนี่ครับ ตรงนี้นี่คือเกี่ยวกับการใส่ปรับค่า stat ต่างๆนะครับ ใส่ความเก่งกาจของนักเตะอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นนักเตะ เรียวนะครับนักเตะที่มีอยู่จริงนะครับ พวกนักเตะสร้างเราก็ไปสร้างกันข้างนอกนะครับอีกนิดนึงตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ แก้ไขชื่อแก้ไขการอ่านชื่อนะครับเนี่ย นะครับ สมมุติเราอยากให้เขาอ่านชื่อออกเสียงแปลอะไรเนี่ยเราก็มากดนี่ดูนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็คลิกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะอ่านตามนั้นเลยนะครับผม นี่เป็นการอ่านออกเสียงนะครับผม ออกเสียงชื่อมันจะมีชื่อต้นชื่อ นิกเนมชื่อจริงชื่ออะไรของเขาก็ว่าไปจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราทำเสร็จนะครับเรากดเซฟนะครับ มันก็จะบันทึกค่าไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เราทำตัวส่วนของ attribute นะครับหรือค่า stat เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพิ่มตัว play style play style plus อะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด save เหมือนเดิมนะครับผมไอ้ตรงนี้ save คนละเรื่องกันนะครับอันนี้ save เกี่ยวกับชื่อการอ่านชื่อนะครับพวก ID ชื่อต่างๆของนักเตะอันนี้ก็ save ครั้งหนึ่งส่วนพวก attribute พวกค่า play style นะครับ play style plus เนี่ยก็ต้อง save ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับเข้ามาที่ตรง player นะครับแล้วคุณก็ต้อง save ตรงนี้นะครับ save ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันค่ามันก็จะบันทึกเป็นค่าเลยนะครับต่อมานะครับอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ ในของส่วนของการเซฟนะครับ มันก็จะมีนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีการ transfer ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะ ย้ายนักเตะเองนะครับ เราก็มากดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คุณจะย้ายไปทีมไหนนะครับ จากทีมปัจจุบันไปทีมไหนคุณก็กดย้ายได้เลยนะครับ นี่ครับ มาแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขได้เลยนะครับ นี่ครับ จะย้ายไปสโมสรอะไรนะครับ หรือคุณก็ search หาก็ได้นะครับ search หาก็ได้นะครับ นี่นะครับ search ไปเลยนะครับ เนี่ยคุณจะย้ายไปทีมไหน คุณก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมก็กด save นะครับ ก็จบเลยนักเตะก็จะย้ายไปนะครับ พอเราทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็กดปิดนะครับ ก็คือกด F9 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาที่โปรไฟล์นะครับ เซฟลงไปนะครับ การแก้ไขนั้นก็จะคงอยู่ในตัว squad ของเรานะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับการ ใช้ตัวโปรแกรมนะครับ ตัว FIFA Live Editor นะครับ ที่เพื่อนๆถามมานะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ แต่ผมขอลงรายละเอียดแค่เรื่องของการ ใช้งานในการปรับค่า stat นะครับ เพิ่มเปลี่ยนการอ่านชื่อหรือการ transfer นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นอกจาก เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าชุดแข่งนะครับ การย้ายตัวของนักเตะนะครับ ที่ชัวร์แล้วนะครับ ที่ชัวร์แล้วว่าย้ายทีมแน่นอนนะครับ กับผู้จัดการทีมนะครับ เขาก็จะอัพมาเป็นละลอกละลอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยัง ไม่ชัวร์ 100% ว่านักเตะคนไหนจะไปไหนบ้างนะครับ นักเตะคนไหนจะ retire บ้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตัวไฟล์ mod มันก็น่าจะค่อยๆออกมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ใครมีคำถามอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับผม หรือถ้าใคร อยากจะพูดคุยกันอีกหนึ่งช่องทางที่แบบสามารถตอบได้ฉับไวหรือส่งคลิปส่งอะไรได้ก็ให้ ทักมาทางเพจก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะตอบช้าอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เปิดอยู่ตลอดบางทีก็ติดงานอยู่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ